สวัสดีครับ นักศึกษาที่น่ารักทุกคน วันนี้อาจารย์จะมาสอนพวกเราหัวข้อรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญที่ดีมีลักษณะอย่างไร
ไม่ทราบค่ะอาจารย์
รัฐธรรมนูญที่ดีตามหลักประชาธิปไตยต้องมาจากประชาชนมีความโปร่งใสและเคารพสิทธิเสรีภาพของทุกคน
ตัวอย่างเช่น คุณปิยบุตร แสงกนกกุล ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญที่ดีว่า รัฐธรรมนูญที่ดีต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่มีการแบ่งสัดสิทธิและอำนาจในสังคมอย่างยุติธรรม และกำหนดให้ผู้ปกครองทำการปกครองเพื่อประโยชน์ส่วนรวม และควรจะมีการบัญญัติสิทธิและเสรีภาพของประชาชนไว้อย่างชัดเจน แน่นอน รวมทั้งการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน เพื่อที่จะเป็นหลักประกันสิทธิและเสรีภาพของประชาชน ป้องกันมิให้รัฐและ เอกชนมากดขี่บังคับได้ รัฐธรรมนูญที่ดีต้องสร้างกติกาทางการเมืองที่เป็นกลางไม่ใช่เขียนเพื่อตัวเอง
เกิดรัฐประหารแบบนั้นขึ้นมาแล้วรัฐธรรมนูญยังคงมีอยู่ไหมคะ
ในทางทฤษฎีและรัฐธรรมนูญที่ดีควรอยู่เหนืออำนาจใดๆแต่ในความจริงการรัฐประหารมัก ทำให้รัฐธรรมนูญ ถูกยกเลิก
คณะรักษาความสงบแห่งชาติ ฉบับที่หนึ่ง ตามสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น เพื่อให้สถานการณ์ดังกล่าว กลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็ว เพื่อให้เกิดความชอบธรรมกับทุกพวกทุกฝ่าย คณะรักษาความสงบแห่งชาติจึงมีความจำเป็นต้องเข้าควบคุมอำนาจในการปกครองประเทศ
แบบนี้สิทธิเสรีภาพของประชาชนก็ถูกลดทอนหมดเลยใช่ไหมครับอาจารย์ ผมก็ได้ครับ ใช่ครับนี่คือตัวอย่างของรัฐธรรมนูญที่มาจากรัฐประหาร มันมักมีข้อจำกัดที่กระทบสิทธิเสรีภาพ รวมถึงการออกกฎหมายที่จำกัดเสรีภาพ เช่น มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่เราจะพูดถึงต่อไป
และเพื่อนๆได้พูดคุยกันนะคะ ซึ่งพวกเราก็จะมาสรุปประเด็นดังต่อไปนี้ค่ะ
ความแตกต่างรัฐธรรมนูญตามหลักประชาธิปไตยและรัฐธรรมนูญจากการรัฐประหาร รัฐธรรมนูญตามหลักประชาธิปไตยเกิดจากกระบวนการร่างที่เปิดเผยประชาชนมีส่วนร่วมและเห็นชอบผ่านวิถีโปร่งใสเช่นการลงประชามติหรือสภาร่างรัฐธรรมสภาร่างรัฐธรรมนูญที่ประชาชนเลือกตั้งมาโดยตรง มีเป้าหมายเพื่อคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนกำหนดบทบาทหน้าที่ของรัฐบาลอย่างชัดเจนวางระบบถ่วงดุลอำนาจระหว่างฝ่ายต่างๆส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตยโดยเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมเช่นการเลือกตั้งสมาชิกสภาและการยอมรับในอำนาจสูงสุดของประชาชนตัวอย่างรัฐธรรมนูญพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้รับการยอมรับว่ารัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเนื่องจากมีส่วนร่วมจากหลายภาคส่วนและมุ่งเน้นการส่งเสริมประชาธิปไตยและสิทธิเสรีภาพของประชาชน
รัฐธรรมนูญจากการรัฐประหารนะคะหนึ่งทำขึ้นโดยผู้นำรัฐประหาร หรือคณะผู้มีอำนาจในช่วงเวลานั้น โดยไม่มีการมีส่วนร่วมจากประชาชนอย่างแท้จริง เช่นรัฐธรรมนูญใต้ตุ่มพศ สอง พันสี่ร้อยเก้าสิบ ที่ร่างขึ้นโดยคณะรัฐประหาร สอง รัฐธรรมนูญจากการรัฐประหาร เนื้อหามักจะถูกกำหนดให้เอื้อประโยชน์ต่อผู้กุมอำนาจในขณะนั้น และมีแนวโน้มที่จะลดทอนสิทธิเสรีภาพของประชาชน เช่นการให้อำนาจพิเศษแก่ฝ่ายปกครองหรือการกำจัดสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก ข้อสุดท้ายข้อสามนะคะส่งเสริมระบบเผด็จการการควบคุมอำนาจแบบเบ็ดเสร็จโดยประชาชนมีส่วนร่วมน้อย เช่นการกำหนดให้ผู้ปกครองมีอำนาจถึงตั้งสมาชิกสภาโดยตรง ตัวอย่างนะคะ รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถูกวิจารณ์ว่าเป็นเครื่องมือของผู้มีอำนาจ ในขณะนั้นเพื่อรักษาผลประโยชน์ของตนเองค่ะ
อาจารย์คะแล้วมหนึ่งหนึ่งสองเกี่ยวกับการรัฐประหารยังไงคะ
ใช่ค่ะอาจารย์หนูอยากรู้ด้วย
เพราะกฎหมายบางฉบับในยุคหลังรัฐประหาร มักถูกใช้เพื่อควบคุมความคิดเห็นของประชาชน มหนึ่งหนึ่งสอง เป็นตัวอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเราลองดูเหตุการณ์สมมติกัน
ฉันสงสัยว่าทำไมเราต้องยึดติดกับสถาบันกษัตริย์ในยุคนี้
ก็จริงนะ บทบาทของเขาก็ไม่ได้มีความสำคัญเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
เออใช่ รู้สึกว่ามันไม่ได้มีความสำคัญ และก็ไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตประจำวันของเราด้วย
เออนะ
วันนี้เราจะมาพูดประเด็นที่กำลังรุนแรงในทางการเมืองกันนะคะ ก็คือมีกลุ่มประชาชนได้ มีการประท้วงหน้าสอนอค่ะ ในเรื่องมหนึ่งหนึ่งสองเราไปดูเหตุการณ์กันเลยค่ะ เราจะไปสัมภาษณ์นักศึกษากันนะคะตามมาเลย ขอสัมภาษณ์เลยนะคะ อ่า เห็นด้วยหรือไม่คะในการแก้ไขมหนึ่งสอง
เห็นด้วยค่ะเพราะว่าโทษร้ายแรงเพียงแค่ออกความคิดเห็นไม่ว่าจะไม่ว่าจะยังไม่บรรลุนิติภาวะก็ได้รับโทษ
แล้วอยากให้แก้ไขประเด็นใดบ้างคะ
เอ่อ อยากให้มีอยากให้เอ่อออกความคิดเห็นได้มากกว่านี้มีพรบคุ้มครองค่ะ
ไปสัมภาษณ์อ่านักศึกษาคนต่อไปกันนะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ค่ะ
อ่า คุณคิดเห็นอย่างไรกับการแก้ไขมหนึ่งสองบ้างคะ
ก็ที่เห็นว่าควรต้องแก้ไขอะค่ะ
แล้วก็ควรแก้ไขในประเด็นใดบ้างคะ
ก็ประเด็นเรื่องเกี่ยวกับโทษของแบบสิ่งที่แบบต้องได้รับหลังจากการกระทำของเราอะค่ะ เห็นด้วย
อยากให้อ่าแก้ไขในประเด็นไหนคะ
คืออยากให้ประชาชนแบบสามารถแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ได้แบบในมุมมองที่กว้างขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าในทุกมุมมองก็ไม่ได้แบบบางคนเขาไม่ได้แบบแสดงความคิดเห็นในทางที่ไม่ดีอะค่ะเป็นแค่แบบการแสดงความคิดเห็นของบางคนก็ใช้เพื่อการเรียนรู้เท่านั้น
โอเคค่ะท่านคะขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะท่านมีความคิดเห็นอย่างไรคะกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลในตอนนี้ค่ะ
ก็คือพรรคเราเนี่ยได้มีการหารือเกี่ยวกับที่จะแก้ไขกฎหมายมหนึ่งหนึ่งสอง
โดยเรา
เราจะเปิดโอกาสให้ประชาชนและก็บุคคลทั่วไปเนี่ยสามารถวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าแสดงความคิดเห็นต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยไม่เป็นความผิดหรือว่ารับโทษใดๆ จะให้เป็นแค่คดีหมิ่นประมาทประชาชนโดยเราจะเปิดโอกาสให้ประชาชนหรือว่าบุคคลทั่วไปเนี่ยสามารถวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าแสดงความคิดเห็นต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และก็ไม่ไม่เป็นความผิดหรือว่ารับโทษใด ๆ จะให้เป็นแค่คดีหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ เป็นความผิดที่อันยอมความได้ ก็เปรียบเสมือนกับว่าเป็นคดีหมิ่นประมาทประชาชนทั่วไป
และข้อของเราอ่ะได้ได้ได้มีการมองว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองอ่ะเป็นกฎหมายที่ ละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนค่ะ และก็ได้ยืนยันว่าการแก้มาตราหนึ่งสองไม่ได้ขัดกับรัฐธรรมนูญและภาคของเราอ่ะได้มองว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นกฎหมายที่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนค่ะและได้ยืนยันว่าการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้ขัดกับรัฐธรรมนูญและก็ไม่ได้กระทบกับ พระราชฐานะขององค์พระมหากษัตริย์ที่เป็นประมุขของประเทศ
มีความคิดเห็นอย่างไรคะกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลในตอนนี้ค่ะ ก็คือพรรคเราเนี่ยได้มีการหารือเกี่ยวกับที่จะแก้ไขกฎหมายม หนึ่งหนึ่งสอง
มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง คืออะไร และทำไมนักการเมืองถึงจะแก้ไขมาตรานี้ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้าย พระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาท หรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ สาม ปีถึง สิบห้า ปี เมื่อพิจารณาบัญญัติ มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แห่งประมวลกฎหมายอาญาดังกล่าว จะเห็นได้ว่าโดยเนื้อหาแล้วก็เหมือนกับความผิดฐานหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดา กล่าวคือ การจะหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์หรือหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดา ก็ใช้นิยามเดียวกันคือ การใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สามอันน่าทำให้ผู้อื่นเสียหาย บทลงโทษของประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ฉบับแก้ไขในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บัญญัติไว้ว่า ผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาท หรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ สาม ปีถึง สิบห้า ปี สรุปประเทศไทยกับการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง การแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ของไทย พรรคการเมืองได้มีการเสนอหลายแนวทางในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา โดยมีการพูดถึงการยกเลิกมาตรานี้แล้ว แทนที่ด้วยกฎหมายหมิ่นประมาททั่วไป หรือแก้ไขให้โทษเบาลง และคุ้มครองสิทธิในการแสดงออกของประชาชน ปัญหาที่เกิดจากการใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ในสังคมไทย สามารถแบ่งออกเป็นหลายประเด็นเช่น หนึ่ง ตัวบทของกฎหมายที่ไม่มีขอบเขตชัดเจน เช่น ใครก็สามารถฟ้องร้องได้ โทษที่หนักเกินไป หรือไม่ยกเว้นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริต สอง ปัญหาการใช้ที่ตีความกว้างเกินไป หรือเจ้าหน้าที่ใช้ดุลพินิจไม่เป็นประโยชน์กับจำเลย สาม สร้างผลกระทบต่อสังคมและสถาบันพระมหากษัตริย์ นอกจากนี้ มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ยังมีปัญหาขัดกับหลักสากลในสามมิติหลักคือ หนึ่ง โทษที่หนักเกินไปเมื่อเทียบกับกฎหมายอื่นๆ สอง ขาดความชัดเจนในการบังคับใช้ ก่อให้เกิดการตีความกว้างเกินไป สาม การที่มาตรานี้ไม่สามารถยอมความได้ และใครก็สามารถฟ้องคนอื่นได้ ปัญหาดังกล่าวส่งผลกระทบต่อประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชน รวมถึงทำให้เกิดความไม่มั่นคงและกระทบเกียรติยศของสถาบันพระมหากษัตริย์ ความคิดเห็นของกลุ่มพวกเราควรแก้ไขปัญหาอัตราโทษที่ร้ายแรงเกินไป จากโทษจำคุก สาม ปีถึง สิบห้า ปี ปรับโทษให้โทษแค่ประมาณ เจ็ด ปี และโทษเพิ่มขึ้นหรือลดตามตำแหน่ง เช่น ตำแหน่งพระมหากษัตริย์จำโทษ เจ็ด ปี หรือตามความเหมาะสม ตำแหน่งพระราชินีจำโทษ ห้า ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ ตำแหน่งรัชทายาทจำโทษ สองถึงสี่ ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ ควรแก้ไขให้เป็นสถาบันกษัตริย์ที่เป็นคนฟ้อง ไม่ควรที่จะให้ใครก็ได้ที่สามารถสั่งฟ้องแทนได้ การแยกระดับความผิด ถ้ามีความผิดเล็กน้อยที่ไม่ได้มีเจตนาร้ายแรง ให้ปรับตามความเหมาะสม ถ้ามีความผิดร้ายแรงที่มีเจตนาว่าร้ายสถาบันก็ให้จำคุกตามอัตราที่กำหนด